สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกาญจนา ศรีตองอ่อน เจ้าพนักงานสาธารณสุข ปฏิบัติงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางตะเคียน คลิปวิดีโอนี้ดิฉันจะอธิบายเกี่ยวกับการย้ายบุคคลเข้าบ้านในโปรแกรม BMS eCare หลังจากที่เราล็อกอินเข้าโปรแกรม BMS eCare แล้ว ให้เราคลิกเมาส์ไปที่ระบบบัญชี 1 ถึง 8 เลือกระบบบัญชี 1 กลุ่มประชากรทุกกลุ่มอายุ ไปที่ชื่อหมู่บ้าน เลือกหมู่บ้านที่เราจะอาศัยอยู่ ไปที่ช่องค้นหาบ้านเลขที่ ใส่บ้านเลขที่ที่เราจะย้ายเข้า ดับเบิลคลิก ตรงบ้านเลขที่ ใช้เมาส์ไปคลิกที่คำว่าย้ายบุคคลเข้าบ้าน ใส่ชื่อสกุล หรือเลข 13 หลัก คลิกค้นหา คลิกชื่อ คลิกตกลง คลิกบันทึก เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเกี่ยวกับการย้ายบุคคลเข้าบ้านในโปรแกรม BMS eCare ขอบคุณค่ะ